หน้าฝนเขาก็เฮ็ดโดม เฮ็ดโดมไว้ซ้ำนี่ล่ะเพราะประมาณ สี่เมตรคูณหกเมตร ใส่เหล็ก สองสามเซนสี่เซน
อืม
เหล็กตัวนี้สี่เซน
ลงทุนอยู่หลายบ่บ่ลงทุน
บ่หลายลงทุนบ่หลายลงทุน
หลักร้อยเนาะพอน่ะ
พระว่าบ่หลายร้อยหลักพัน
อืม
<laughs> หลักพันแต่ว่าใช้ได้ตลอดเลยข้างล่างกระเบื้องเก่าเฮากระเบื้องเก่าที่เอาหรือออกจากบ้าน เขาก่อนเนี่ยเขาก็เลยมาใส่เป็นเป็นกระบะให้เป็นกระบะไว้ ตัวเล็กเนี่ยตะกี้มันเป็นเล็กกลม เขาใส่เล็กกลมเข้าไปเล็กเพราะเล็กกลมเนี่ยมันมันล็อกไอ้ประกับตัวล็อกเนี่ยมันบ่อยู่ มันบ่แน่น เขาก็เลยเอาเหล็กฉากมาใส่
เหล็กเหลี่ยม
เหล็กเหลี่ยมเหล็กเหลี่ยมตัวนี้เขามาใส่ห่อเหล็กเหลี่ยมเขามาใส่เขาใส่ปุ๊บมันก็ แน่นกลับเลย
อืมมันมันมันดีกว่าเหล็กกลม
บ่ขยับเลย ดีกว่าเหล็กกลมนะเขาสิเฮ็ดที่นี่เข้าใจแล้วว่าวิธีเฮ็ดก็คือใส่ ใส่เหล็กอันเหล็กฉาก
มองสิใส่ประกับนั่นต้องใส่เหล็กกลม
อ่ามองใส่ประกับต้องใส่เหล็กอันฉาก
อืม
ตะกี้เขาใส่เหล็กกลมมันมันหลุด มันจะบ่เกาะแต่ว่าพอเขาใส่เหล็กเหล็กอันเหล็กฉากเหล็กเหลี่ยมตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ย มันก็เข้าไปปุ๊บมันก็จะเกาะเลยนะนี่เลยฝั่งนี้ก็เลยใส่อัน แบบเดียวกัน เลยได้เชื่อมต่อลงมาข้างล่างนี่ เชื่อมมาต่อข้างล่างมาประกับแล้วใส่ข้างล่างนี่
อันนี้เพิ่นก็จะปลูกผักอันที่เพิ่นอันผักที่มันถืกน้ำบ่ได้เนาะ
เออถึงความไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นผักหยังผักชี
มันพวกหอมป้อมผักชี ตัวนั้นผักชีนี่หอมป้อมนั่น
ก็สิหมดแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นหอมป้อม
ใกล้หมดละ
นี่แหละพี่น้องก็ปลูกจังซี่ล่ะไว้ถ้ากินถ้าอยาก บางทีอันอันหอมป้อมเฮาซื้อหน้าฝนมันก็บ่มีเนาะแต่ตอนนี้ก็เริ่มหมดฝนแล้วก็เริ่มสิได้ปลูก
เริ่มหมดฝนละเริ่มสิปลูกได้แล้วเพราะว่าพวกเนี้ยถ้าโดนโดนน้ำมันจะโดนน้ำฝนมันจะเปื่อย
อันนี้ก็ จะเปื่อยจะเน่า
นั่นเราก็เลยเอามาไว้ข้างใน
อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งอัน
อันนี้บุง
ผักบุ้งแก้ว
อันนี้บุงแก้ว
ผักบุ้งแก้วอันอยากให้อัน เขาโป่งขึ้นเรื่อยๆคือตัดแม่นบ่
แม่นตัดตัดบ่ต้องบ่บ่ต้องของพระบ่ต้องพรหักตัดเอาไป แต่นั่นมันกระโปรง
ตัดยอดกินพี่น้องยามเขาก็ขึ้นมาคือเก่าพอได้ต้มใส่มาม่า
แม่นตัดเนาะ ขึ้นมาคือเขาพอได้ต้ม <laughs> พอได้ต้ม
พอได้กินใส่มาม่า อันนี้หอมของพ่อของเฮานี่เฮาก็สิ
ใส่กระถางไว้
ปลูกใส่กระถางอืมปลูกใส่กระถาง
คือกัน
เป็นหอมบัว
ปัง
หอมบัวเลยบ่เพิ่นว่าว่าแม่นลำปางเลย
โอ้โห บ่
อันนี้ล่ะเฮาปลูก ส่วนบักพริกอันส่วนบักพริกก็ปลูกใส่กระถาง
นี่ก็สมุนไพร พยาวานกับมหาเมฆ
อันนั้นก็เป็นตัวลิซิดวงเนาะ
นั่นก็ตัวฤาษี
ลิซิดวง ลิซิดวงผู้ใดเป็นลิซิดวงแบบที่ว่าอ้อมดากอ้อมหยังเนี่ยพี่น้อง
เอาตัวนี้ไป
ที่ได้เอามาปลูกไว้กับเจ้าของนี่ละเป็น
เอามาต้ม
เออก็เลยมาต้มกินต้มกินบ่ทันโดนกันยุบนั่นละ
ทีละหน่อย ตะกี้นี่ว่าที่เป็นมักกิดากิมจู
ปาดบักสีดา
สั่งกิมจูได้สีดาน้อย
สีดาเพิ่นนั่นเอาอันต้นมันมาปลูกบัดทีนี้มันเลยเป็นบักสีดา น้อย
สั่งสั่งกิมจูมาได้สีดาน้อยบ่แนะนำให้สั่งเบี้ยเด้อครับให้สั่งเป็นตัวกันต้นตอนเลย
สั่งต้นตอนดีกว่า
ในในเพจใดก็สร้างถ้าเป็นต้นพันธุ์ต้นพันธุ์แบบ อันเพิ่นว่ามีอัน หากแก้วหากหยังนั่น
เบิ่งเบิ่งมันสุกยังบ่มีผู้กินเลยพี่น้องพุ่นน่ะเต็มอยู่
บ่ต้องเอา สั่งในเพจมา
เทิงบักสีดาน้อยมันมันมันต้นแซ่บต้นบ่แซ่บมีต้นหนึงที่แซ่บนะ
อ่ามีอยู่ต้นสองต้นเนี่ยต้นนี้แซ่บนี่นี่ต้น
แต่ว่าอันนี้เฮาสิเอาไว้ไงต่อที่นี่
อันอันนี้จะตัดออกตัดแล้วก็จะเอาไอ้ เนี่ย ไล่เมล็ดเขาเสียบ
อืม
เอาต้นพันธุ์ไว้อยู่แต่ว่าที่เอาไล่เมล็ดเขาเสียบ นี่จะตัดอยู่ประมาณ ประมาณแค่นี้แหละ ประมาณแค่นี้แหละแล้วเขาก็เอาอันกิ่งพันธุ์ของอัน เอ่อไล่เมล็ดเขาเสียบ
อืม
ก็จะได้ต่อไป
แต่ว่าต้องเฮ็ดนาที่บ่มีฝนบ่
แล้วหัก เฮ็ดช่วงบ่มีฝนมันดีที่สุดถ้าแต่เฮ็ดช่วงมีฝนมันจะ เกิดปัญหาล่าขึ้นหลาย
อืม
อืมเอาเสียเสีย
ไปไปเบิ่งน้ำต่อไปที่นี่พ่อน้ำสิพาไปเบิ่งน้ำว่าน้ำบกส่ำใดแล้ว
มาเบิ่งน้ำ ลงอยู่ในนี่เมื่อไหร่เห็นบ่ตอนเช้ามาเห็นบ่
ตอนเช้ามาปลาจะลงในคลองมาแล้ว
อืมปลาจะลงในคลอง ลงในคลองหมด
ปลาไม่ได้ตัวใหญ่
เห็นบ่
อืม
มันฝูงเลย
ถ้าเบิ่งปลายังมื้อเช้าพี่น้อง ปลาขึ้นหัวทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
อู้
หลายเนาะ
หลายหลายหลาย
แต่ว่าน้ำก็เริ่มบกหลายแล้วแม่นบ่
ข้างบนแห้งแล้ว
ฮะ
ข้างบนแห้งแล้วลงลงแต่คลองแล้ว
ให้บน
นี่ให้บนอ่ะสองให้
ปลาปลาเริ่มมากน้ำคลองแล้ว
ปลาอยู่ในคลองหมดแล้ว นั่นได้เห็นบ่
ใช่
ตัวใหญ่ๆบดบ่
นั่นน่ะ นั่นน่ะตัวปลา
มันอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ไม่ได้ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาลงมาอยู่น้ำคลองมาแล้วบัดทีนี้ ผักบุ้งก็หลายเนาะ
อืม สามให้ข้างบนน้ำลงคลองลงหมดละเหลือแต่
บ่
เล็กๆน้อยๆมัน ทางกลางเขาก็มีไดอยู่ตัวนึงเอาไว้หดน้ำ ตัวนี้ไอ้คนหน่อยหดน้ำมันนะ
ปลาหมอ
มาได้ปล่อยไปด่ะ
เนี่ยนู่นเลย
อืม
เดี๋ยวว่าต้องปล่อยลานต้องปล่อย
ปล่อย เออปล่อยมันออกไปเลย
แห้งแล้ว ให้บนแห้งแล้ว
แห้งไป
แห้งแล้วข้างบนนี่แห้งแล้ว
อืมข้างบนก็แห้งแล้วแป้งใจได้สามขึ้นเลยเนาะ
แห้งแล้ว อืม
สามขึ้น
เอามา มาไหลมันหู
โอ้คืออยากจะเกี่ยวเขาเด้พี่น้องเขาสู้ซกกันอยู่รถ เขาล่ม เขามาเบิ่งน้ำ ตรงที่เขาเปง นี่ก็ค่อยไหลละ มีป่าบ่
มันไม่อยู่มือ ปลาหน่อยบ่ลง
มันเด้ป่าน้อยก็ไปปล่อยมันออกโลนตัว
ปล่อยหน่อย
ไปเอาออกโลด นี่ พอนานก็สิไปเป่งปล่อยน้ำออก มีบ่ล่ะป่า มีบ่ แต่ป่าน้อยบ่
เออปลาหน่อย นี่เด้
ฮะ
ปลาหน่อย
ปลาน้อยปลายัง
ปลาปลาข้อน้อยกับมีตายแล้ว
ฮะ
ตายหมดแล้ว
ปลาข้อน้อย
เออ ตัวหนึ่ง
เออมัดไว้เดี๋ยวให้ตาอันเอาขึ้นมาถ้ามันตายนะ
มันตายแล้ว เน่าแล้ว
เออปล่อยออกไปเลยปล่อยเขาออกไปเลย ตัวใดรอดออกไปก็สร้างเขา
เห็นป่ะตายหมดละ
อืม อันเอาอันนี้ออกเลยนี่เขาออกไปเลย เพราะว่าสั่นเขาจะไปฆ่าอยู่ตายคือเขา เพราะว่าปากท่อดันไว้อยู่เขาบ่ตายหรอก
อะ
ปากท่อดันไว้อยู่เขาบ่ออก
บอกบอก เออ